คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง และความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอัน คิง นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไรอัน คิง นั่นเองครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ เกมสาวถ้ำนะครับผม ก็สลับกันบ้างนะกับเกมอาแปะนวลนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในช่วงของ bonus time อีกแล้วนะครับทุกคน กลุ่ม bonus time คือกลุ่มแจ้งเตือนนะครับ เวลาเล่นเกมแบบพูดคุย แลกเปลี่ยนเทคนิคกันนะครับทุกคน ก็ ก่อนเข้าไปเริ่มเกมนะครับ ก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดไลค์ คอมเมนต์ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับผม เข้ากลุ่มก็หมายเลขใต้คลิปเลยนะครับ เราก็เริ่มเกมกันเลยนะครับ ผมก็พาทุนมาที่ 2,000 บาทนะครับ วันนี้เราจะมา นี่อีกแล้วคน เอาแบบเดิมอีกแล้วมาซื้อ free spin อีกแล้ว ไม้เดียวจบ มาหา คือตอนเนี้ยไม้เดียวจบหาว่าได้ก็ไปต่อนะ <laughs> ไปทุกคนไม้แรกของเรา แบบ30นะซื้อไป 1,500 ไอ้อย่างเงียบๆจัง <laughs> เฮ้ยมาหน่อยดิครับสาวทำเคมาทุกคน ถ้าเจอะไรต่อไปดีครับ เปลี่ยนเป็น Y K แถวแรกว่าไง สวย ยังมาอยู่ 10แถว3อย่างคนยังไม่ไหล 1,600 มาทุกคนอีก5รอบ ว่าไงเค จัดไปต่อทุกคนไปกันต่อเจมาสวยทุกคน คิวโหขอคิวแถวแรกหน่อย ไม่มาให้ ไม้ท้ายทุกคน ยังมาอยู่ตัวม่วงๆ810 บาทนะ หมดแล้วไม้แรกได้เท่าไหร่ทุกคน ไม้แรกเราซื้อไป 1,500 ได้มา 3,000 ก็ กำไร 1,500 นะทุกคนไม้แรกก็ถือว่าได้อยู่นะ ไปกันต่อทุกคน บอกแล้วไง ตอนแรกไม้แรกหาว่าได้ก็ ไปอีกต่อเลยอีกไม้หนึ่ง
มาไม้ที่2ทุกคนเหมือนเดิมแบบ30อีกแล้ว มา10ฟรีหมุนทุกคน เอ้ยสาวถ้ำขอจังๆหนักๆหน่อย มาทุกคนยังมาอยู่ สวย ไปสิครับแหม ไหวมาแถวแรกมาไม่ได้ไหวไม่จ่ายแถวแรก <laughs> 10มาทุกคน โอเคแถวแรกว่าไงสวย ต่อสิครับ อีก3รอบทุกคน เงียบ เงียบกริบ เกลือเลยเกลือเลยรอบนี้ โอ้รอบ2ขาดทุนไปทุกคนขาดทุนไป 1,000 บาทนะ เอาไปกันต่อเราไม่ท้อไม่ย้อหย่อยไม่ย้อหย่อย <laughs> อะไรอยู่เนี่ย <coughs> ไปทุกคนรอบที่3รอบที่3แล้วนะ ไปไม้ที่3กัน เอา มันไม่แตกก็เอาให้มันแตกเลยทุกคน <coughs> ขอสีฟ้าแถวแรกหน่อย เหอะอย่างนั้นสิครับ โอ้โห ช็อตเมื่อกี้ก็ ได้ทุกคน 2,292 นะ เอาไปกันต่อทุกคนอ่ะกำไรได้กำไรแล้วรอบนี้ ก็ได้ทุนกันมาแล้วนะคนหากำไรกันต่อนะ เฮ้ย เริ่มหายแล้วเริ่มหายนะ <laughs> โอ้ รอบท้ายทุกคน ว่าไงสุดท้าย รอบ2ก็ได้กำไรมา 1,000 นะทุกคนใช่1,500 1,000นะกำไร อ่ะทุกคนมันอดใจไม่ไหวขออีกสักนิดแล้วกัน มือมันอยากกดทุกคน มารอบที่สี่ มือมัน มือวะเอ้ยมึงกด <laughs> ผมว่ามันอยากกดทุกคนเอาไปกันต่อนะ แต่ไม่แนะนำนะทุกคนถือว่าเมื่อกี้ก็ได้กำไรมาแล้วไม่เยอะแต่ก็ยังได้นะทุกคนก็ควรจุดนะแต่มือผมมันไม่อยากหยุดให้ เหอะวายโอ้โหมาสวยมาก เต็มไปเต็มเต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย ไหลต่อไปสิครับ บอกว่าไหลก็ไม่ไหลเลย <laughs> 876 บาท ไปกันต่ออีก6 รอบทุกคน ว่าไงครับเจเต็มแถวไป ว่าไงโอ้โหไอเขียวเขียว 3,400 ไป โอเคครับ เฮ้ย โอ้โห 3,500 ทุกคน ไอ้รอบนี้ถือว่ายังได้อยู่ได้กำไรมาเยอะอยู่นะทุกคน เอาไปกันต่อทุกคน มา รอบท้ายทุกคนว่าไง เคยังมาอยู่10 แถว 3ว่าไง เงียบไม่มาให้เลย โอ้โห รอบที่4ทุกคนกำไรมาโอ้ย3,000 กว่าบาท โอ้โหถือว่าได้อยู่ทุกคน มือมันลั่นอีกแล้ว มือมันลั่นอีกแล้วทุกคนมือมันลั่นเขาเรียกมือมันลั่น <laughs> รอบนี้ สุดท้ายเลยกันทุกคน เอาไปดีไหมวะ จัดไปดีครับ สุดท้ายแล้วสุดท้ายจริงๆทุกคน <laughs> สุดท้ายจริงๆ แบต40ไปเลยสุดท้าย แตกหรือไม่แตกก็ไม่ไปต่อนะทุกคนรอบสุดท้ายแล้ว ก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ถ้า ทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับช็อตเมื่อกี้กำลังพูดอยู่เลย แม่ ว่าไง เต็มแผงไปโอ้โหไวมาสวย อ้าว ตัวเชื่อมไม่มี ทุกคน 2,600โอ้โห โอ้โหไปสิครับโอ้โหไปสิครับเจเต็มแผงไปสิครับ ว่าไงครับ ยังมาอีกครับ เหอะ เมื่อกี้กำลังพูดอยู่เลย <laughs> เข้าอย่างสวย เฮ้ย เฮ้ย เอาหน่อยดิ เอาให้ถึงหมื่นดิ ยัง ไม่ถึงทุกคน อุ้ย โอ้เขียว แถวสองไม่มาทุกคน รอบท้ายว่าไง จบนะทุกคน จบ ไม่มา ก็ซื้อไปทั้งกี่รอบวะรอบนี้ ซื้อ free spin ไป5รอบทุกคน กับทุน 2,000 รวมๆเล่นไปเล่นมาก็ กำไรอยู่ที่ 6,000 กว่าบาททุกคน 6,800 นะ ก็ถือว่ากำไรโอ้โห ก็ถือว่าได้เยอะนะทุกคน ก็ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ อะไรที่พอได้ก็ควรพอนะครับทุกคน แต่มือผมมันลั่นเองเมื่อกี้ <laughs> อ่ะ ก็ ไม่ไปต่อนะทุกคน ยังไงก็ ช่วยกันกด Subscribe นะครับผม กดกระดิ่ง กดไลค์นะครับผม คอมเมนต์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะครับ อยากให้ผมทำเกมอะไรรีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผม แล้วก็เข้ากลุ่มมรไทม์ก็คอมเมนต์เลขใต้คลิปเลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ